นะครับเข้ามาสู่ภาคอีสานของเรา อย่างเช่นวันสองวันมานี้นะฮะก็ทำความเสียหายให้กับ
อยู่ห่างกัน100 เมตร
ไหนนายกไปไหนแล้วเนี่ย
นายกจะพาไปดูบ้าน
ป่วยติดเตียงใช่ไหม
ครับตอนนั้นบ้านไปหมดเลยครับบ้าน หลังคา
ประชุมแล้วก็เราจะซื้อวัสดุ
บ้านต้นไม้ ทีนี้ก็โดนจังๆเลย
เก็บหน่อย
ข้าม
โอ้ยังเปียกๆอยู่เลยเนาะเนาะยังเปียกๆอยู่เลยเนาะ
เปียกอยู่
โอ้
มาแต่กี้
อ๋อลม
มันมาที่เดียวเลย
ตอนกันถล่มนะครับนาย
คือมันแล้วแต่ เขาอยากซ่อมยังไง
ไม่ได้เนาะ
ได้
ให้เขามาให้เขา
ไม่หมายถึงว่ายังไงเพราะ
โอ้
เราเขาไปอยู่ไหนอ่ะผู้ป่วยติดเตียงบ้านนี้นะใกล้
เขาอยู่บ้าน
โรงพยาบาล
พอดีผมเห็นมีเลื่อยไฟฟ้าอยู่นะ
ของเจ้าโอของสุ
ๆนั่นแหละเดี๋ยวเรา คืออย่างนี้ มันก็ ก็สมมติว่าถ้ามันเสียหายมากกว่า
แสนของเราแล้วล่ะพี่
ถึงเหรอ
นู่นครับมันถึงครับ
ว่าบ้านคนที่เขาทำแข็งแรงอะนะเขามีเพดานไอ้นี่ลมมันจะ
แดง พี่
มาพี่มาพี่
มันเหมือนว่า
ศรีสะเกษครับผมครับ
ครับช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของฤดูกาลที่จะมีพายุฤดูร้อนนะครับเข้ามาสู่ภาคอีสานของเรา อย่างเช่นวันสองวันมานี้นะฮะก็ทำความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความห่วงใยนะครับอยากให้ ประชาชนชาวศรีสะเกษของเราให้ดูแลบ้านเรือนที่ยังคงมีอยู่ ให้แข็งแรงนะครับให้อยู่ในสภาพที่สามารถทนทานต่อพายุได้ เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรานะครับก็โดย ความเป็นห่วงนะฮะแต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา หน่วยงานที่พอจะช่วยเราได้ใกล้ชิดที่สุดก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล นะฮะหรือไม่งั้นก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างไรก็แจ้งมาที่อบจ.ศรีสะเกษนะครับผมเองยินดีที่จะ ให้ความช่วยเหลือนะครับบนหลักของ กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับก็ฝากไปยังพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ
ครับไอ้ฝนตกทำให้ถนนเละเทะตรงนี้เนี่ยจะฝากดูแลยังไงครับ
ไอ้นั่นก็เป็นปัญหาสำหรับอบจ.ศรีสะเกษนะฮะเราก็พยายาม แก้ไขไปนะครับในส่วนที่มัน เสียหายในส่วนที่มันผุพังนะครับทางอบจ.ศรีสะเกษก็มีทีมช่าง ที่จะออกไปแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับซึ่งเป็นประจำทุกปีนะฮะเรื่องนี้ นะครับก็ จะพยายามแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วที่สุดนะครับขอแจ้งเข้ามานะครับ